สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวดิฉันพูดต่อเลยนะคะ จากเทปที่แล้วนะคะ เทปนี้ก็จะพูดถึงประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยนะคะ ว่าทำยังไงดิฉันได้กำไรในการซื้อหุ้นนะคะ ก็ตรงนี้จะเล่าให้ฟัง คือในการที่เวลาที่ฉันซื้อหุ้นตอนนี้นะคะ ที่ดิฉันใช้เทคตอนนี้หุ้นตกเนาะเป็นช่วงโควิด ถามว่าซื้อยังไงให้เราได้กำไรก็คือซื้อจากหุ้นที่ว่ามันตก เวลาตกเราซื้อเวลาที่มันขึ้นเราไม่ซื้อนะคะ เวลาบางทีมันตกตก สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ดิฉันจะเข้าไปซื้อละ แล้วก็เวลามันขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะดิฉันจะเข้าไปซื้อ ส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ เขาเรียกว่าส่วนต่างจะอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นอันนี้ดิฉันเคยให้ธนาคารเล่นหุ้นให้ แล้วก็ธนาคารใช้กฎเนี้ยนะคะ คือประมาณส่วนต่าง สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะซื้อแล้วก็จะขายไปเรื่อยๆ คือตอนนี้ค่าบริการมันไม่แพงแล้วไง เวลาที่เราซื้อขายอะไรพวกนี้มันบางทีมันค่าค่าซื้อขายหุ้นอ่ะมันน้อยมาก เพราะฉะนั้นยังไงอ่ะช่วงเนี้ยยังไงคุณเอากำไรไว้ก่อนนะคะ บางทีอ่ะหุ้นมันขึ้นแบบสามสิบเหรียญเงี้ยดิฉันก็ขายนะสามสิบเหรียญสี่สิบเหรียญดิฉันก็ขายอะไรแบบเนี้ยนะคะบางทีก็บางทีวันหนึ่งบางทีก็แบบก็บางทีก็ถ้าเป็นเงิน ยู เอส อ่ะบางทีก็หลายร้อย ยู เอส เราก็เป็นเงินไทยก็เยอะนะต่อวันนะนะคะถ้าเราคือช่วงเนี้ยดิฉันบอกเลยว่าไม่ได้มี strategy อะไรทั้งนั้นไม่ไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรทั้งนั้นในการเล่นเพราะว่าตอนเนี้ยช่วงโควิดเป็นช่วงที่เราก็ไม่ไม่เคยเจอเหมือนกันนะคะตลาดหุ้นที่มันผันผวนขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะช่วงเนี้ยถ้าหุ้นมันมีกำไรนะคุณขายไปเถอะ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ คุณก็ขายแล้วนะคะเพราะว่าค่าบริการมันนิดเดียวคุณเอาเงินไว้ก่อนคือเวลาที่มันหุ้นอะเวลาที่มันขึ้นอะ มันหมายความว่าคุณอะมีเงินอยู่บนโต๊ะอะแล้วถ้าคุณไม่หยิบไปอะมันก็หายไปได้ไงมันมันเป็นเขาเรียกว่าหุ้นเนี่ยเวลาขึ้นหรือลงเนี่ยจำนวนจำนวนเงินราคาจำนวนเงินกำเขาเรียกกำไรหุ้นอะที่คุณเห็นอยู่ในหน้าจอมันเป็นเงาของเงินนะถ้าคุณไม่ขายคุณก็ไม่ได้ตรงนั้นไปนะนอกจากคุณจะขายเท่านั้นมันถึงจะ เข้ามาในในธนาคารของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปนั่งดูแต่จอแล้วเราก็ดีใจอุ้ยขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันเป็นอย่าลืมนะมันเป็นเงาของเงินนะมันไม่ใช่เงินนะคะตรงนั้นนะคะมันเป็นเงาหมายความว่ามันหายไปได้ anytime นะคะหมายถึงว่าถ้าหุ้นตกหรือเกิดอะไรขึ้นนะเงาตรงนั้นอ่ะก็เปลี่ยนเป็นสีแดงได้เหมือนกันก็คือเป็นหุ้นตกแล้วขาดทุนได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาที่มีกำไรแล้วอ่ะ ดิฉันจะขายดิฉันจะไม่ได้เสียดายค่าบริการหรอกเพราะค่าบริการค่าโบรกเกอร์ซื้อขายหุ้นเนี่ยมันถูกมากมันน้อยมากบางทีนะแทบจะไม่คิดค่าบริการเลยด้วยซ้ำอะไรแบบนี้นะคะแต่พวกเนี้ยเขาได้ใช่ไหมเขาได้ rate ค่าเงินบางทีเรามีการแลกเงินอะไรตลอดเวลาแค่ค่า rate เขาก็รวยแล้วนะเพราะว่านึกถึงอ่ะบางทีแบบคนใช้บริการเขาเยอะอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะไม่ต้องกังวลว่าเขาจะไม่มีกำไรอุ้ยเขาได้กำไรจากไหนค่าแรงค่าบริการถูกขนาดนี้เขาได้หลายทางมากนะคะคนที่เป็นคนที่เป็นธนาคารที่ขายหุ้นนะนะคะอะไรเงี้ย ทีนี้เนี่ยเวลาที่ซื้อถามว่าเราซื้อควรซื้อหุ้นกี่ตัว ก็ตามจำนวนเงินที่คุณอยากจะลงทุนนะนะคะ แต่ดิฉันซื้อดิฉันจะมีอย่างน้อยนะ จะมี ยี่สิบ สามสิบ ตัวขึ้นไปประมาณ คือ ยี่สิบ กว่าตัวขึ้นไปฉันจะดิฉันจะอุ่นใจว่าทำไมเราต้องมีเยอะขนาดนั้น มันจะเป็นการ balance หุ้น ทีนี้ถ้าคุณแบบใส่เงินไปในตัวเดียว ความเสี่ยงของคุณอ่ะ ก็จะมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ หุ้นหนึ่งตัวที่คุณซื้ออ่ะนั่นน่ะหมายความความเสี่ยงคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณมีหุ้นอีกหนึ่งตัวหมายถึงว่าความเสี่ยงนั้นคนละห้าสิบ คุณมีหุ้นสามตัวความเสี่ยงคนละสามสิบ แล้วถ้ามีคุณคุณมีหุ้นอ่ะยี่สิบกว่าตัวอย่างเงี้ยความเสี่ยงจะน้อยมากคือน้อยลงไปเรื่อยๆตามตามบริษัทที่คุณซื้อนะคะเราคิดว่าพอหุ้นมันก็มีความเสี่ยงของมันเพราะฉะนั้นการลดความเสี่ยงคือเป็นแบบนี้คือซื้อให้มันหลายบริษัทเข้าไว้หลากหลายเข้าไว้มันก็จะเหมือนประตูอ่ะประตูนั้นเปิดประตูนี้ปิดอ่ามันก็จะเขียวครึ่งนึงแดงครึ่งนึงอ่าวันนี้มีกำไรครึ่งนึงแต่ครึ่งนึงขาดทุนเอาไม่เป็นไรอะไรแบบนี้นะคะทีนี้คุณซื้อสามตัวเกิดมันตกหมดเลยอ่ะ อะไรแบบเนี้ย เราก็ตรงนั้นไม่ได้ละเพราะฉะนั้นดิฉันจะเน้นในเรื่องของการ balance เขาเรียกว่า balance stock มากกว่าดิฉันอาจจะมีเทคโนโลยีสัก สิบตัวอาจจะมีอาหารการกินโคคาโคล่ามี Starbucks มีอะไรเกี่ยวกับการ ผู้บริโภคอะไรสัก สามสี่ ตัวอาจจะมีบริษัทยาตอนนี้มีโมเดอร์นานะโมเดอร์นาขายดีตอนนี้โมเดอร์นาขึ้นเยอะมากดิฉันจะบอกเลย ตอนนี้ลงทุนได้นะคะแล้วก็จะมีไฟเซอร์อาจจะมีอะไรแบบนี้เนี่ยตรงนี้เป็นเทรนด์นะแต่ดิฉันบอกตรงนี้เป็นเทรนด์นะแต่เราไม่รู้ละเทรนด์ตรงนี้จะอยู่ยาวขนาดไหนแต่โควิดก็สองปีแล้วนะเราก็มันก็ยังอยู่นะคะก็ตรงนี้เราก็ต้องใช้พิจารณาของเราแต่ถ้าเป็นพวกเทคโนโลยีอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่อะมันก็จะอยู่ยาวๆอะไรพวกนี้นะคะคือเราใช้มาตั้งแต่เริ่มต้นจนปัจจุบันเรายังใช้อยู่อะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างเสถียรหน่อยนะคะ ทีนี้อ่ะดิฉันพูดไปละเรื่องเวลาซื้อเวลาขายเราจะดูยังไงเมื่อไหร่ตอนเวลาไหนเราซื้อเวลาไหนตอนขายก็คือว่าเวลาไหนที่หุ้นตกเวลาไหนที่หุ้นขึ้นตอนที่ market มันเปิด อย่าไปซื้อเพราะว่า พอ market เปิดปุ๊บเนี่ยคนก็จะคนคนเขาจะแบบรีบซื้ออ่ะเปิดปุ๊บรีบซื้อเลยอะไรแบบนี้ที่ฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าพอเราซื้อพอหุ้นมันตลาดมันหุ้นเปิดมันจะเป็นช่วงที่หุ้นอ่ะขึ้นเยอะมากเพราะคนไปซื้อตอนที่หุ้นตลาดหุ้นเปิดซื้อเลยอันนี้ดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเพราะดิฉันจะซื้อหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงหลังจากที่ตลาดหุ้นเปิดแล้วสมมติว่าตลาดหุ้นเปิดสิบโมงดิฉันจะซื้อประมาณสักสิบเอ็ดโมงครึ่งเที่ยง พอมันพอกระแสมัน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 คนแห่กันไปซื้อแล้วอะ ก็จะมีพวกนี้คือ day trade นะที่เขาแห่กันไปซื้อ day trade แล้วเขาก็จะไปขาย ช่วงเวลาอื่นอะไรแบบเนี้ยซื้อตอนเช้าขายตอนเย็นเงี้ยมีทีนี้ช่วงที่คนไปซื้อกันมากที่สุดเนี่ย ก็คือว่าตอนเช้าที่ตลาดหุ้นเปิดแล้ววันสักชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงเนี่ยหุ้นมันจะตกตรงนี้แหละที่ฉันจะซื้อมาอย่างนั้นมันก็จะตกลงมาสัก สักอาจจะ สองเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเอาบางทีอะ ราคาหุ้นมันแพงอะ สองเปอร์เซ็นต์ หรือเอาแค่ครึ่งเปอร์เซ็นต์นะมันก็มีความหมายนะมันเป็นหลายหลายเหรียญได้นะคะนึกถึงอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ยแหละแล้วเวลาขายบางทีมันจะตกอีกทีตอนตลาดหุ้นจะปิด สมมติว่าตลาดหุ้นอเมริกาอย่างเงี้ย ตอนหุ้นใกล้จะปิดอันนี้คุณเข้าไป search ได้นะคะว่าตลาดหุ้นเพราะว่าดิฉันอยู่เดนมาร์กไงเพราะว่าเวลาของดิฉันไม่ใช่เวลาเมืองไทยดิฉันจะรู้ของเวลาของดิฉันว่าตลาดหุ้นของอเมริกามันจะมันจะเปิดกี่โมงปิดกี่โมงอะไรแบบนี้แต่ให้มันแต่อย่าอย่าแบบตลาดหุ้นเปิดอย่าเพิ่งไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ประมาณสักชั่วโมงครึ่งไปแล้วหรือสองชั่วโมงไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนที่อีกทีนึงก็คือตลาดหุ้นใกล้จะปิดแล้วหรือไม่ก็ตั้งเวลาซื้อตั้งเวลาขายอะไรแบบนี้นะคะ คือเข้าไปดูบ้างอะสมมติเราซื้อหุ้นไปแล้วนะเข้าไปดูบ้างว่าเออตอนนี้เราจะขายเราจะซื้อมั่งดิฉันดิฉันตอนนี้ดิฉันไม่ได้ดูตลอดเวลานะดิฉันก็ดู สองสาม ครั้งต่อวันอะไรแบบเนี้ยถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นดิฉันอาจจะดูมากหน่อยอะไรแต่ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเออตกไม่เยอะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดิฉันอาจจะไม่ซื้อเลยไม่จำหุ้นไม่จำเป็นต้องซื้อขายทุกวันนะคะซื้อตามว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นสมมติว่าเฮ้ย เพราะว่าเราสู้เราเก็บเงินไว้ดีกว่าเก็บเงินเอาไว้ตอนที่มันตกกับ สามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยซื้อไปเลยอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นแบบบางคนแบบคันไม้คันมือเหมือนแบบซื้อแล้วต้องซื้อทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของอารมณ์นะฉันบอกเลยมันเป็นเรื่องของใจ การเล่นหุ้นเนี่ยใจเราต้องเสถียรหรือเปล่าคือเราไม่ใช่แบบว่าอุ๊ยเราต้องซื้อเงินเหลือเท่านี้เราต้องใส่ไปให้หมดแล้วรู้สึกว่าพอพอมันได้กำไรอ่ะใจมันจะมาไงเอ้ยเงินเหลือหมื่นสองหมื่นเนี่ยใส่หมดเลยอย่างเงี้ยปรากฏวันรุ่งขึ้นหุ้นตก สามเปอร์เซ็นต์ ไม่มีตังค์ซื้อแล้วแล้วหุ้นก็ยังไม่ขึ้นเนี่ยมันจะเจอปัญหาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าเหลือคงสต็อกไว้สักหน่อยนะเงินเอาไว้เผื่อที่หุ้นมันตกอ่ะหุ้นบางทีมันมีอย่างนี้นะวันนี้ซื้อหมดแล้ววันรุ่งขึ้นหุ้นตกไม่มีเงินจะซื้อแล้วอะอะไรแบบนี้ดิฉันก็เจอมาก่อนอันนี้พูดถึงประสบการณ์ส่วนตัวนะมันก็เป็นแบบนี้จริงๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็เหลือเรื่องอะไรดิฉันก็เล่าไปเยอะละนะคะก็เรื่องตรงนี้แหละ คือสุดท้ายเนี่ยหุ้นเนี่ยที่เราต้องผ่านไปให้ได้เนี่ยก็คือการเสถียรของอารมณ์และการก้าวข้ามผ่านความกลัวนะคะตรงนี้ดิฉันบอกเลยว่า ความกลัวเอาออกได้ยังไงก็คือเอาบริษัทที่น่าเชื่อถือซื้อบริษัทที่น่าเชื่อถือเงินจดทะเบียนเป็นหลักพันล้านขึ้นไปเนี่ยมันจะเอาความกลัวออกไปไงเพราะว่าบริษัทเขาใหญ่ผลิตภัณฑ์เขาดีเงี้ยแล้วเขาก็ดูกราฟของเขาขึ้นตลอดเลยเราก็บางทีนะเข้าไปดู ถ้าคุณแบบคีย์เก่งๆนะคุณเข้าไปดูได้มันจะมีแบบย้อนหลังไปแบบบางทีย้อนหลังไปร้อยปีมีนะบางทีมีตลาดห้าสิบปีย้อนหลังร้อยปีย้อนหลังมีเพราะบางบางบริษัทอยู่เป็นแบบหลาย เจ็ดสิบปีก็มีอะไรแบบเนี้ยนะคะบางทีเขาอยู่มานานมากนะอะไรเงี้ยเขาก็ยังอยู่ในตลาดอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเข้าไป search ได้เป็นภาษาอังกฤษนะอันที่ดิฉันจะบอกนะคะอะไรแบบนี้ ก็ ดิฉันก็หวังว่า ยิ่งช่วงเนี้ยสำหรับคนที่มีเงินเก็บอะดอกเบี้ยธนาคารก็ไม่ได้แล้วนะแล้วการเอาเงินไปเก็บไว้ธนาคารเฉยๆก็ไม่ได้อะไรตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือทำให้ต้นเงินของเรามันงอกขึ้นมานะคะก็คือเอาเงินไปไว้ที่กองทุนต่างๆแล้วก็การซื้อหุ้นอะไรแบบนี้แต่เราต้องมีความรู้นะถ้าไม่มีความรู้ดิฉันก็บอกจริงๆหาความรู้สักหน่อยดิฉันใช้เวลาเรียนประมาณเดือนนึงนะคะดูทุกวันอ่านทุกวันดูรายการของคุณพรภัทรพลมีประโยชน์มากนะคะ ฟังแล้วอ่ะความรวยจะมาจับเราเป็นเงาความรวยมาจับที่ตัวเราทันทีฟังสัก สามสี่ เทปนะคะเพราะว่าการที่เราจะเป็น investor นะ mindset ของ investor ต้องมาก่อน คนเป็น investor นะแต่กลัวความเสี่ยงไม่ใช่แล้วคุณไม่ใช่ investor ละถ้าอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อยากจะเป็น investor อยากจะเป็นการลงทุนได้ใจเราต้องกล้าเสี่ยง แต่ความเสี่ยงของเราเราต้องฉลาดในฉลาดในการเสี่ยง เราไม่ใช่ว่าหลับตาโยนเงินไปมันไม่ใช่ เราต้องมีการวิจัยตลาด เพราะอย่าลืมว่าการเล่นหุ้นคือการวิจัยตลาด คือการดูทิศทางของ market นะคะ ว่าสินค้าอะไรจะขายได้ ดูกราฟดูอะไรจริงๆอ่ะ ถ้าดูเป็นทุกอย่างสัก สามสี่ อย่างมันมั่นใจแหละว่าเฮ้ยหุ้นไม่ตกเงินเรายังอยู่อะไรแบบนี้นะคะ ก็ดิฉันก็ขอให้รวยๆทุกคนนะคะ แล้วก็ก้าวข้ามผ่านโควิดกันได้ทุกคนนะคะ แล้วก็แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการเล่นหุ้นเหมือนที่ดิฉันผ่านมานะคะ ดิฉันก็ยังเล่นหุ้นอยู่ก็ยังสนุกสนานอยู่นะคะ ตรงนี้ค่ะ เทปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ